สวัสดี ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ เรามาอยู่ร่วมกัน เพื่อรับฟังข้อธรรม ที่จะช่วยทำให้หัวใจของเรานั้นเบาสบายขึ้น ชีวิตของคนเราเหมือนนักเดินทาง ที่ต้องเดินไกลไป ตามเส้นทางชีวิต บางครั้ง เราเผลอแบกของมากเกินไปแบกทั้งความโกรธแบกทั้งความทุกข์แบกทั้งความคาดหวัง จนรู้สึกว่าใจมันหนักอึ้ง แต่พุทธธรรมสอนว่า ถ้าเรารู้จัก วาง ใจเราก็จะเบาเดินไปบนเส้นทางชีวิตได้อย่างสงบ พุทธธรรมสอนเราว่า เหตุแห่งทุกส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอกแต่เกิดจากการแบกสิ่งต่างๆไว้ในใจของเราเองบางคนแบกความโกรธบางคนแบกความเศร้าบางคนแบกอดีต ที่แก้ไขไม่ได้หรือความกังวลที่ยังมาไม่ถึงในอนาคตสิ่งเหล่านี้ไม่ต่างอะไรกับก้อนหินหนักๆที่เราเอาใส่บ่าไว้เองยิ่งแบกนานยิ่งเหนื่อยยิ่งกดทับหัวใจ ถ้าเรารู้จัก วาง สิ่งที่ไม่จำเป็นลง ใจก็จะเบาเหมือนคนเดินทางไกลเมื่อวางของหนักลง ย่อมเดินได้อย่างสบายและไปต่อได้ไกล 1. ใจที่หนักคือใจที่แบก ใจเราหนักเพราะอะไร หนัก เพราะความโกรธ ที่สะสมไว้ไม่ยอมให้อภัย หนัก เพราะความยึดติดไม่อยากสูญเสียสิ่งที่เรารัก หนัก เพราะความคาดหวังอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจเรา หนัก เพราะการเปรียบเทียบ มองตัวเองด้อยกว่าคนอื่น ทุกครั้ง ที่เราคิดวนอยู่กับสิ่งเหล่านี้ก็เหมือนใส่ก้อนหินลงกระเป๋าใบเดิม ใจย่อมแบกไม่ไหวในที่สุด 2. การวางไม่ใช่การทิ้ง หลายคนเข้าใจผิดว่าวางคือการหนีปัญหา แต่ในทางธรรมะ วาง คือการเข้าใจสิ่งนั้นอย่างถ่องแท้จนรู้ว่าไม่จำเป็นต้องแบกต่อไป วางความโกรธไม่ใช่ปล่อยให้คนทำร้ายเราซ้ำ แต่คือการให้อภัยเพื่อตัวเอง วางอดีตไม่ใช่ลืมเลือน แต่คือการยอมรับว่ามันผ่านไปแล้ววางอนาคตไม่ใช่ไม่วางแผนแต่คือการไม่กังวลเกินเหตุ วางความคาดหวังไม่ใช่หยุดพยายาม แต่คือการทำเต็มที่โดยไม่ยึดติดผลลัพธ์ 3. วิธีฝึกใจให้เบา 1. สติหมั่นระลึกรู้ว่าตอนนี้ เรากำลังคิดอะไร กำลังแบกอะไรอยู่บ้าง 2. หายใจเข้าออกลึกๆ ทุกลมหายใจเป็นการปล่อยวางเล็กๆ หายใจออกเหมือนวางสิ่งหนักลง 3. เจริญเมตตาส่งความปรารถนาดีให้ตัวเองและผู้อื่นใจที่มีเมตตาย่อมไม่หนักด้วยโกรธแค้น 4. พิจารณาอนิจจังทุกสิ่งไม่เที่ยงสิ่งที่แบกวันนี้วันหนึ่งก็ต้องปล่อยไป 5. เรียนรู้ที่จะให้อภัยอภัยคือการคืนอิสระให้ตัวเอง 4. เรื่องเล่าเตือนใจ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าชีวิตเหมือนการเดินทาง ถ้าเราแบกของหนักไว้เต็มบ่าย่อมเหนื่อยและเดินช้า แต่ถ้าวางสิ่งไม่จำเป็นลงก็จะเดินเบาและไปถึงจุดหมายได้ไวกว่า เปรียบเหมือน พระสองรูปเดินข้ามแม่น้ำพระรูปหนึ่งช่วยหญิงสาวข้ามไปถึงฝั่ง แล้วก็วางเธอลงทันที แต่อีกองค์หนึ่งกลับแบกความคิดว่าทำไมพระไปแต่ต้องหญิงสาวจนเดินไปทั้งวัน ใจยังหนักอยู่ทอสิ่งที่ทำให้หนักจึงไม่ใช่การแบกหญิงสาวจริงๆ แต่คือการแบกความคิดไว้ในใจนั่นเอง 5. อยู่กับปัจจุบันใจย่อมเบา ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันไม่หลงไปในอดีตไม่กังวลเกินไปในอนาคต ใจก็จะเบาลงทันที เวลาทานข้าวก็กินด้วยใจสงบ รู้รสชาติไม่คิดฟุ้งซ่าน เวลาทำงานก็ทำอย่างเต็มที่ไม่เอาอดีต หรืออนาคตมาปนเปื้อน เวลาพักผ่อนก็พักจริงๆ ไม่เอาความกังวลมาเหนี่ยวรั้ง การอยู่กับปัจจุบันนี่เอง คือการวางภาระส่วนเกินออกไป 6. ข้อคิดดี ทุกคนมีสิ่งที่แบก แต่ไม่จำเป็นต้องแบกตลอดไป วางสิ่งที่เกินความจำเป็น ยอมรับว่าสิ่งต่างๆไม่เที่ยง อภัยให้ผู้อื่นและให้อภัยตัวเอง ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วปล่อยวางผลลัพธ์ เมื่อเรารู้จักวาง ใจจะเบาเหมือนขนนก เดินไปบนเส้นทางชีวิตได้อย่างสงบสุข ธรรมะข้อนี้สั้น ฮ่าฮ่า ง่าย ฮ่าฮ่า แต่ลึกซึ้งมาก วางสิ่งที่หนัก ใจจะเบาเป็นหลักธรรมที่ใช้ได้กับทุกสถานการณ์ในชีวิตไม่ว่าเราจะเจอเรื่องใด ขอให้ลองถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังแบกอะไรไว้หรือเปล่า ถ้าใช่ก็ลองค่อยๆวางลง ใจเราจะรู้สึกเบาและ ความสงบก็จะปรากฏขึ้น ในปัจจุบัน 1. ใจที่หนัก ลองหลับตา แล้วถามตัวเองว่า วันนี้ฉันกำลังแบกอะไรอยู่ บางคนแบก อดีตเรื่องราวที่ทำให้เสียใจ บางคนแบก ความโกรธที่ยังไม่ให้อภัย บางคนแบก ความกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และบางครั้ง เรายังแบก ความคาดหวัง ว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามใจเรา ทุกสิ่งเหล่านี้เปรียบเหมือนหินก้อนใหญ่ ที่เราใส่ลงในกระเป๋าชีวิตยิ่งนานยิ่งหนัก ยิ่งเดินไปข้างหน้าก็ยิ่งเหนื่อย 2. การวางไม่ใช่การหนี การวางไม่ได้หมายถึงการหนีปัญหา แต่วาง คือการเข้าใจว่าสิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องแบกต่อไป วางอดีตไม่ใช่ลืม แต่คือยอมรับว่ามันผ่านไปแล้ว วางอนาคตไม่ใช่ไม่คิด แต่คือไม่กังวลจนเกินไป วางความโกรธไม่ใช่ยอมแพ้ แต่คือให้อภัย เพื่อให้ใจตัวเองเป็นอิสระ วางความคาดหวังไม่ใช่ว่าหยุดพยายาม แต่คือทำเต็มที่โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ ลองหายใจเข้า ลึกๆ แล้วหายใจออกเหมือนกับเรากำลังวางก้อนหินก้อนหนึ่งลงจากบ่าทำบ่อยๆ ใจจะเริ่มเบาขึ้น 3. วิธีทำใจให้เบา ธรรมะไม่ใช่เพียงคำสอน แต่เป็นวิธีปฏิบัติ ในชีวิตประจำวัน 1. มีสติรู้ตัวว่าตอนนี้กำลังแบกอะไรอยู่ 2. หายใจอย่างมีสติหายใจเข้า รู้ว่ากำลังหายใจเข้าหายใจออก เหมือนวางสิ่งหนักลง 3. เจริญเมตตาส่งความปรารถนาดีต่อคนรอบข้าง ใจที่มีเมตตาจะไม่หนักด้วยความโกรธ 4. พิจารณาอนิจจังทุกสิ่งไม่เที่ยงสิ่งที่เรายึดไว้วันนี้วันหนึ่งก็ต้องจากไป 5. ให้อภัยอภัยไม่ใช่เพื่อคนอื่นเท่านั้น แต่คือการปลดปล่อยหัวใจของเราเอง 4. เรื่องเล่าเตือนใจ พระสองรูปเดินทางด้วยกัน ต้องข้ามแม่น้ำ มีหญิงสาวคนหนึ่งต้องการความช่วยเหลือพระรูปแรกก็อุ้มเธอข้ามไป พอถึงฝั่งก็วางเธอลงทันที แต่พระอีกรูปหนึ่งกลับเดินไปทั้งวันด้วยความคิดว่าทำไมท่านไปแตะต้องสตรี ใจจึงหนักอยู่ตลอดทาง สิ่งที่ทำให้ใจเราหนักไม่ใช่การอุ้มผู้หญิงจริงๆ แต่คือการแบก ความคิด ที่ไม่ยอมปล่อยวาง 5. อยู่กับปัจจุบัน เมื่อใจเรามัวแต่ห่วงอดีต ใจจะถูกดึงไปข้างหลัง เมื่อใจเรามัวแต่กังวลอนาคต ใจจะถูกผลักไปข้างหน้า แต่ถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน ใจจะสงบและเบา เวลาทานข้าวก็ทานด้วยใจรู้รสชาติ เวลาทำงานก็ทำเต็มที่โดยไม่ฟุ้งซ่าน เวลาพักผ่อน ก็พักจริงๆไม่เอาความกังวลมานอนด้วย นี่แหละคือการวางสิ่งที่หนักในชีวิตประจำวัน ทุกคนในโลกนี้ล้วนมีสิ่งที่แบก แต่เราไม่จำเป็น ต้องแบกตลอดไป จงวาง สิ่งที่เกินความจำเป็น อภัยให้คนอื่น อภัยให้ตัวเอง ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วปล่อยวางผลลัพธ์ เมื่อวางสิ่งที่หัก เมื่อวางสิ่งที่หนักลง ใจเราจะเบาเหมือนขนนกที่ล่องลอยในสายลม และเมื่อใจเบา ความสงบ ความสุขก็จะปรากฏขึ้นตรงนี้เดี๋ยวนี้